บ้างครับเห็น
ค่ะน้อง
น้องมา
พาลูกมาด้วย
น้องมาด้วย
อ๋อหลังจากเสร็จงานแล้วว่างไงครับวันนี้ก็เลยจะเดี๋ยวไปทานข้าวกันต่อ แล้วก็วันนี้เป็นวันรวมละคร แล้วพวกหลายคนถามว่าลูกเป็นไงบ้างก็เลยแบบว่า พามาวันนี้เลยแล้วกันก็เลยจะได้เห็นว่าตอนนี้ลูกเป็นยังไง
แสดงว่าพี่น้ำไม่ค่อยแบบว่าจะพาออกสื่อเท่าไหร่ห่วงน้องอยู่ไหมคะตอนนี้
มันบางทีเรามาทำงานบางทีมันไม่ค่อยคล่องตัวซะมากกว่าเลยบางครั้งต้องไปทำงานที่อื่นต่ออะไรเงี้ย ก็เลยเดี๋ยวจะต้องตะลอนกันไปหลายที่แต่วันนี้คือพอเสร็จที่นี่แล้วก็ว่างก็เลยพาเขามาด้วย
เริ่มซน มากขึ้นหรือยังคะน้
ก็โซนปกติอะครับ เพราะช่วงนี้เขากำลังเดินได้ด้วยก็เลยแบบว่าเขาอยากจะเดินของเขาอ่ะ ก็เลยต้องคอยมีคนคอยประกบเขาอยู่ตลอด เพราะว่ายังเดินไม่แข็งเพิ่งหัดเดิน
วางอนาคตให้น้องไว้ยังไงบ้างแล้วคะน้ำ
ก็ยังไม่ได้วางอะไรให้เขาเลือกเองซะมากกว่าแต่ตอนนี้ก็ เราก็พอได้ก่อนหน้านี้เราก็มีแบบว่าพาเขาไปเรียนทำกิจกรรมอย่างเช่นว่ายน้ำแล้วก็มีไปเรียนพวกมันไม่ถึงเป็นเชิงเรียนหรอกเป็นการเหมือนฝึกสมองเขาอะไรซะมากกว่าคือให้ควบคู่กันไปทั้งเรื่องของ ร่างกายด้วยแล้วก็เรื่องของพัฒนาการของเขาด้านสมองด้วยอะไรเงี้ย
ในเรื่องของในวงการบันเทิงมีแบบว่าใครมาติดต่ออะไรยังพี่น้ำ
ตอนนี้ยังนะฮะยังนะฮะ
แต่ก็ไม่ได้ห้ามใช่ไหมคะหมายความว่าก็ให้น้องเข้าได้
ก็ผมว่าตอนนี้ก็ต้องลองดูก่อนว่ายังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเข้ามา แต่ก็ถ้าจะตอนเด็กๆถ้าโตกว่านี้แล้วเขาอยากจะเข้าผมว่าก็ ต้องดูอีกทีว่าเขาชอบจริงหรือเปล่าถ้าเขาไม่ชอบผมก็ เกรงว่าเดี๋ยวพอไปแล้วเดี๋ยวลูกเราก็น่าจะรู้นิสัยดีเดี๋ยวกลัวจะไปเป็น ภาระของเขาเขาน่าจะห่วงเล่นนะ แต่ถ้าเขาชอบจริงๆก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็คงยังครับ
อย่างตอนนี้ถ้ามีใครติดต่อมาพี่น้ำเองมีกฎหรือว่ามีแบบข้อยังไงบ้างถึงในการรับงานอะไรเงี้ย
ก็ต้องดูระยะเวลาการทำงานซะมากกว่าแล้วก็ อะไรตัดหน้าไปไม่รู้อะระยะเวลาการทำงานซะมากกว่าแล้วก็ดูว่างานที่ทำ นั้นมันหนักแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้เขาเพิ่งได้สักประมาณสักขวบกว่าๆก็เลย ก็ต้องงานดูที่ ผ่านอีกแล้ว
พี่น้ำถือเองก็ได้
โอเคครับ ประมาณนั้นดูความยากง่ายของงานมากกว่า
แล้วแผนคนที่จะมีลูกลูกที่สองเป็นไงบ้างครับวางแผน
เออคนที่สอง
ว่าจะมีอีกสักคนนะครับ คงจะ ให้ไม่ห่างกันมากนี่แหละคงเร็วๆนี้แหละฮะอยากจะมีสักคนแล้วก็พอละ
เรียกว่าภายในปีนี้ปล่อยเลยใช่ไหมคะ
ก็ ปล่อยครับ
อีกคนนี้อยากได้ผู้หญิงหรือ
ใจอยากได้ผู้หญิงแต่ว่าถ้าอีกคนหนึ่งถ้าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้แต่คือแค่มีสักสองคนก็พอละ สองคนแล้วก็จบ
มีเริ่มปรึกษาคุณหมอตรวจเช็คร่างกายอะไรไหมพี่น้ำหรือว่าเป็นวิธีทางธรรมชาติไปเลย
ธรรมชาติครับยังไม่ได้ตรวจเช็คละเอียดอีกรอบนึงเลยแต่ก็ ก็ว่าจะตรวจร่างกายอีกสักหนึ่งรอบแล้วค่อยมี ทั้งตัวภรรยาผมด้วยแล้วก็ตัวผมเองด้วย
แผนไว้ว่าคือปล่อยเลยใช่ไหมคะหลังจากนี้
ครับ
ช่วงนี้
ใช่ฮะแต่จริงๆแล้วหลายแม่ผมก็บอกว่ารอให้โอเชียนสัก3 ขวบแต่ผมบอกว่ามีสักตอนนี้มันก็ พอมีอีกคนก็พอดีก็โอเชียนก็เกือบ3 ขวบพอดีแล้ว
ได้ไล่ๆกัน
นั่นแหละ
น้ำไม่ขออนุญาตถามเลยนะพอดีแบบว่าเมื่อไม่กี่วันจะเพิ่งเจอน้องแนนแนนปิยธิดามาปิยดามาเออก็เลยถามถึงว่ามีข่าวดีว่าเขาจะแต่งงานแล้วจะมีชวนน้ำไหมอะไรอย่างนี้
นะ อืม
เออ
เห็นน้องบอกว่าน้อง
ยังไม่ค่อยไม่สะดวกอะไรเงี้ยค่ะพี่น้ำว่ายังไงบ้าง
อ่า
อ๋อถ้าชวนก็ยินดีครับแต่ว่าถ้าไม่ชวนก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยินดีด้วยเพราะว่าก็ถือเป็นโอกาสสำคัญนะเป็นช่วงงานสำคัญของชีวิต ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
แต่ก่อนหน้านี้ก็ทราบใช่ไหมคะว่าน้องเขากำลังจะมีข่าวดี
ได้ข่าวมาเหมือนกันแต่ผมก็ยังไม่ได้เห็นแบบว่าชัดเจนอะไรนะฮะแต่ว่าก็ยินดีด้วยครับ
ในส่วนที่พี่เขาออกมาบอกว่าไม่เชิญพี่น้ำดีกว่าอะไรเงี้ยพี่น้ำแบบ มีเสียความรู้สึกอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ย
มีแอบน้อยใจ
ไม่หรอกครับไม่หรอกครับแล้วแต่ซะมากกว่า ซึ่งเขาอาจจะยุ่งวุ่นอยู่กับการเตรียมงานก็ไม่เป็นไรแต่เราก็ แสดงความยินดีผ่านตรงนี้แล้วกันครับ
จะมีส่วนตัวไหมคะโทรศัพท์หรือส่งข้อความไปแสดงความยินดีอะไร
ไม่รู้สิครับเพราะว่า ไม่ได้คุยกันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่พอ มันหลายปีแล้วอะไม่ได้คุยกันตั้งแต่ตอนนั้นไม่ได้ก็คงจะไม่ละครับแสดงความยินดีผ่านสื่อแล้วกัน
แต่ก็ยืนยันถ้าเกิดว่าสมมติว่าเขาเชิญอะไรพี่น้ำเองก็พร้อมจะไปใช่ไหมคะ
ถ้าว่างนะฮะ ถ้าว่างนะครับ